มาปิดท้ายกันที่ทองคำนะครับทองคำวันนี้ระบบคำนวณแนวรับแนวต้านประจำวันมาให้ใหม่ฮะโดยมี average point อยู่ที่ หนึ่งแปดสามเก้าจุดหนึ่งห้า มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งแปดสี่สาม หนึ่งแปดห้าศูนย์ และ หนึ่งแปดห้าห้า ตามลำดับนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งแปดสามสอง หนึ่งแปดสองเจ็ด และ หนึ่งแปดสองศูนย์ ตามลำดับเช่นเดียวกัน ราคาวันนี้เปิดมาต่ำกว่า average point นะแล้วก็มีการวิ่งขึ้นวิ่งลงผ่าน average point อยู่ตรงนี้นะฮะลักษณะเป็นการ sideway อย่าง ดูนะฮะแม่น้ำกับเส้นเหลืองรวมกันแบบขนานกันไปเลยนะแล้วตัวแม่น้ำเองก็วิ่งเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ ลองขยับไปดูให้ใน time frame สี่ชั่วโมงนะฮะปรากฏว่าตัว trend line สี่ชั่วโมงเขาตีลงนะครับแม่น้ำอยู่ต่ำกว่าเส้นเหลืองนะครับ ในสี่ชั่วโมงนี่ ลักษณะเหมือนจะ มอง เป็นลงนะครับแต่ Sto ของสี่ชั่วโมงกำลังงัดขึ้นนะ ลองขยับไปดูให้ใน day นะครับ ตัว trend line ของ time frame day นะฮะตีขึ้น ครับ แต่ใน day Sto กำลังจะหักลงนะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ย sideway แบบหนักหน่วงมากนะครับ กลยุทธ์ที่แนะนำตอนนี้นะฮะเล่นสั้นๆไปในกรอบแม่น้ำก็ได้ครับ เล่นสั้นไปในกรอบแม่น้ำนะครับ ลงมาขอบล่างแม่น้ำ ก็ buy กลับขึ้นไปนะครับ หรือถ้า ย่อลึกลงมา ถ้าย่อลึกลงมาที่ support หนึ่งก็ยังสามารถ เข้า buy ได้อยู่ครับดัก buy ดัก sell ไปตามนี้นะครับ เล่นในกรอบแม่น้ำไปก่อนก็ได้ครับวันนี้นะ ครับแล้วถ้าเบรกแนวต้านก็ cut break แนวรับก็ cut ถ้า buy แนวรับนะฮะหลุดแนวรับก็ cut ถ้า sell แนวต้านหลุดแนวต้านก็ cut ก่อนนะครับลักษณะ เล่นแบบ sideway ดีกว่านะครับวันนี้เล่นสั้นนะครับที่แนะนำ เนี่ยนะครับแล้วก็สมมติถ้าส่งภาพแบบนี้ส่งไปแต่ภาพเนี่ยคนเห็นก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นได้แนะนำว่าอยากจะให้เข้ามาฟัง วิเคราะห์กันนะฮะ มองได้ประมาณนี้นะครับสำหรับทองคำวันนี้ นะ เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงค่ำมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเช้านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามฮะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ